ถึงการยอมรับของนักวิญญาณหลังเขาถ้าเขากลายเป็นที่พึ่งเราได้ดินแดนเราจะไม่แค่เมืองรอบฮ่าฮ่าฉินฉางเซิงพยักหน้าช้าฮ่าฮ่าเขายก5 นิ้วชี้ฟ้าบีบแน่นพูดอย่างกล้าชีวิตฉันระวังตัวมาไม่เคยเลือกผิดการเลือกครั้งนี้เชื่อว่าไม่ผิดแน่ส่วนคนชื่อฟางเฉิงโทษที่เขาตาไม่ดีขวางทางสวรรค์ของตระกูลฉินยังไงก็คนเล็กๆขัดแย้งก็ขัดแย้งทำคลื่นใหญ่ไม่ได้หลิวฟู่กลับมาแล้วปิดประตูทันทีกำหมัดแน่นลู่เจิงฉันไม่เชื่อว่าสู้เธอไม่ได้เขาเปิดคัมภีร์ชิงเฟิงอ่านละเอียดไม่รู้เพราะถูกต้นไม้โบราณไทสวีชำระร่างกายหรือเปล่าคัมภีร์ระดับสูงห่วงจี้นี้เขาเข้าใจราวน้ำไหลตามราง1 ชั่วโมงต่อมาตาคู่หนึ่งมีแสงปัญญาล้อมนั่งขัดสมาธิฝึกพลังจากตันเถียนจิตสงบลืมสิ่งรอบตัวไม่มีลมไม่มีฉันเขาท่องคาถาเงียบรากวิญญาณโปร่งใสในร่างเหมือนรากใหญ่อย่างในอวกาศค่อยๆดูดพลังวิญญาณจากอากาศรากวิญญาณยิ่งแกร่งดูดเร็วขึ้นคัมภีร์ฝึกยิ่งสูง ดูดก็ยิ่งเร็วสองอย่างผสมกันส่งเสริมกันเร็วๆนี้มีพลังวิญญาณที่ตามองไม่เห็นรวมจากทุกทิศล้อมในตันเถียนเขากลายเป็นพลังวิญญาณบริสุทธิ์เขาไม่รู้เหนื่อยฝึกอย่างลืมตัวจนถึงรุ่งสางแสงแดดเจิดจ้าส่องตาปลุกเขาเขาค่อยๆลืมตาด้วยความคาดหวังกระโดดลงเตียงหมุนตันเถียนชกหมัดสองข้างพร้อมกันพรวดอากาศถูกบีบเบาฮ่าฮ่าเสียงดังเข้าหูฝึกปราณชั้นสองคืนเดียวฝึกปราณชั้นสองฟางเฉิงดีใจมากหลิวยูหยานทะลุฝึกปราณชั้นหนึ่งใช้เวลาทั้งหมด3 วันดีใจนานเขาไม่หยิ่งพยองแค่ฝึกปราณชั้นสองยังไม่พอปกป้องตัวเองปกป้องหลิวยูเสวียต้องแกร่งกว่านี้ฟางเฉิงพูดกับตัวเองเขาลองฝึกต่อแต่พบว่าดูดพลังวิญญาณช้าลงขอบเขตฝึกปราณยิ่งหลังยิ่งช้าต้องใช้น้ำฝึกปราณช่วยแต่น้ำฝึกปราณแพงมากและฉินฉางเซิงไม่ขายให้ฉันเขาขมวดคิ้วทันใดสมองผุดประกายหรือก่อนตายพ่อให้ฉันฝังกล่องที่พกมา10 ปีหน้าหลุมศพสั่งไว้ว่าก่อนเมล็ดงอกห้ามขุด ข้างในมีทรัพยากรฝึกให้ฉันไหมเมื่อพ่อทิ้งเมล็ดอัศจรรย์นี้ไว้ให้กล่องลึกลับต้องมีของไม่ธรรมดาเขาลุกเปิดประตูได้ยินเสียงร้องขอจากลานข้างๆของหลิวยูเสวียป้าหวังนี่คือทรัพยากรประจำเดือนจากตระกูลขออย่าแย่งไปหวังอิงเฟิงพาสาวใช้สองคนขังหลิวยูเสวียที่มุมกำแพงสาวใช้กดมือเขาหวังอิงเฟิงหยิบขวดน้ำฝึกปราณจากอกเขาสีหน้าเย็นอย่าคิดว่าฉันไม่รู้เธอจะให้ของเสียอย่างฟางเฉิงอยากให้เขาชนะเห่อฝันไปหวังอิงเฟิงทุบน้ำฝึกปราณลงพื้นน้ำฝึกปราณล้ำค่ากระจายผสมกับดินหลิวยูเสวียรีบดิ้นจากสาวใช้ทิ้งตัวลงพื้นคว้าดินเปื้อนน้ำวิญญาณอยากเก็บน้ำวิญญาณไว้แต่น้ำวิญญาณแยกจากดินไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วหวังอิงเฟิงที่เย็นชาตาเขามีน้ำตาเสี่ยวเฉิงน่าสงสารอยู่แล้วทำไมต้องรังแกเขาแบบนี้แม้ขวดน้ำฝึกปราณยังทำให้ลำบากหวังอิงเฟิงตบมือไม่สนพูดว่าใครรังแกเขาน้ำฝึกปราณเป็นของตระกูลหลิวเขามีกระดูกหาเองสิอาศัยผู้หญิงแอบให้อย่าบอกว่าคนตระกูลหลิวดูถูกขอทานข้างถนนยังถมน้ำลายเราไปเขาบิดเอวออกจากไปอย่างพึงพอใจ ฟางเฉิงไม่มีน้ำฝึกปราณแม้ขวดเดียวอยากชนะหลานฉันฝันกลางวันไปหลิวหยูเสวียนั่งพื้นหมดหนทางกอดเข่าหายใจสะอื้นมือหนึ่งวางบนหลังเขาตบเบาๆเขาหันมองตกใจพบว่าเป็นฟางเฉิงยิ่งรู้สึกผิดทิ้งตัวในอ้อมกอดเขาร้องไห้ไม่เป็นคำขอโทษเสี่ยวเฉิงฉันไร้ประโยชน์ฉันน่าจะระวังกว่านี้จะได้ไม่ถูกหวังอิงเจอฟางเฉิงตบหลังบางเบาฮ่าฮ่าหัวใจอ่อนโยนโง่จังฉันขอบคุณเธอยังไม่ทันจะโทษเธอได้ไงหลิวหยูเสวียตาแดงยังโทษตัวเองแต่นั่นคือน้ำฝึกปราณเดียวที่ให้เธอได้ฉันสมควรมีคู่มั่นแบบนี้ได้ไงฟางเฉิงอ่อนโยนขึ้นหวังอิงเฟิงพูดคำหนึ่งที่ฉันยอมรับผู้ชายต้องพึ่งผู้หญิงถึงชนะไม่แค่คนนอกดูถูกฉันก็ดูถูกตัวเองวางใจน้ำฝึกปราณฉันหาทางเองกลับไปพักรอข่าวฉันหลิวหยูเสวียเงียบอยู่นานพยักหน้าเธอพยายามเต็มที่ก็พอไม่ว่าผลยังไงฉันไม่โทษเธอพูดจบออกจากลานหลังออกจากคฤหาสน์หลิวไปยังเขาคลาวหมอกนอกเมืองที่อุดมสมุนไพรวิญญาณเขาทนเห็นฟางเฉิงไร้ที่พึ่งไม่ได้อยากช่วยฟางเฉิงเต็มที่แม้สมุนไพรวิญญาณเหล่านั้นผลไม่เท่าน้ำฝึกปราณแต่ดีกว่าไม่มีพร้อมกันนั้นฟางเฉิงออกจากคฤหาสน์หลิวมาถึงเขาหลุมศพนอกเมืองพอลูกอกตัญญูมาหาท่านเขาคุกเข่าหน้าหลุมเผากระดาษเงินและเทียนนึกถึงวันเวลากับพ่อพ่อนิ่งเงียบชอบดื่มเหล้าเมาแล้วชี้ฟ้าด่าเหมือนระบายความไม่ยุติธรรมสติดีมองดวงจันทร์น้ำตาไหลไม่ว่าเมาหรือไม่มองฟางเฉิงเสมออ่อนโยนพ่อฉันจะแต่งงานแต่ไม่ใช่หลิวหยูหยานเป็นหลิวหยูเสวียที่ท่านชอบกว่าท่านเคยบอกเขาเหมาะเป็นเมียฉันนิสัยอ่อนโยนเงียบสงบฟางเฉิงหัวเราะน้ำตาไหลถ้าท่านยังอยู่คงยิ้มไม่หุบเมื่อเราแต่งงานฉันพาเขามาหาท่านแน่เช็ดน้ำตาฟางเฉิงพูดด้วยความรู้สึกผิดแต่เจอปัญหานิดหน่อยต้องเปิดกล่องที่พ่อทิ้งไว้รบกวนความสงบท่านโปรดยกโทษคารวะ3 ครั้งฟางเฉิงยกจอบขุดดินหน้าหลุมขุดลึก3 ฟุตเจอกล่องไม้สีดำยังไม่ผุฟางเฉิงกอดกล่องตาแปลกใจตั้งแต่จำความได้กล่องนี้เป็นแบบนี้ไม่เสียหายไม่มีรอยกาลเวลาฝังใต้ดิน3 ปีไม่มีงูหนูกัดไม่ถูกดินชื้นกัดกร่อนกล่องนี้ไม่ใช่ของธรรมดาหัวใจเต้นเบาๆเขาบิดสวิตช์กล่องคลิกเสียงดังกล่องที่พ่อปกป้อง15 ปีไม่เคยห่างตัวไม่เคยเปิดเปิดอีกครั้งหลังเมล็ดฟางเฉิงงอกใช่เมื่อกล่องเปิดของที่ทำให้ฟางเฉิงรูม่านตาหดสะท้อนเข้าตาขวดหยก2 ขวดข้างในมีน้ำวิญญาณสีเขียวมรกตน้ำฝึกปราณระดับกลางเป็นน้ำฝึกปราณระดับกลางฟางเฉิงดีใจสุดขีดเขารู้พ่อต้องทิ้งทรัพยากรฝึกให้2 ขวดน้ำฝึกปราณระดับกลางนี้แก้ปัญหาเร่งด่วนเขารีบหยิบน้ำฝึกปราณพบจดหมายข้างล่างไม้ไผ่1 ม้วนเห็นจดหมายหัวใจเขาเต้นมือสั่นเปิดจดหมายเข้าหลุมเป็นลายมือพ่อเสี่ยวเฉิงเมื่อเห็นจดหมายนี้พ่อตายไป3 ปีแล้วใช่ไหมเมล็ดเธองอกหรือยังแต่งงานกับหลิวหยูหยานหรือยังสุขภาพดีหรือไม่ตอนนี้เธอเป็นยังไง พ่ออยากรู้น่าเสียดายมองไม่เห็นแล้วพ่อหวังว่าเธอเปิดกล่องตามคำสั่งฉันเพราะเมล็ดงอกของในกล่องถึงมีประโยชน์2 ขวดน้ำฝึกปราณระดับกลางทิ้งไว้ให้เธอทะลุขอบเขตปัจจุบันแต่สำคัญสุดคือไม้ไผ่ข้างล่างพ่อมีความสามารถธรรมดาฝึกทั้งชีวิตเข้าใจแค่ผิวเผินกลายเป็นนักวิญญาณ2 ดาวได้แค่หวังว่าลูกจะเกินกว่าพ่อเป็นนักวิญญาณยิ่งใหญ่เธอจะมีทุนปกป้องตัวเองสุดท้ายกล่องไม้เป็นของแม่ทิ้งไว้ให้เขาบอกว่าเป็นนักวิญญาณ5 ดาวเปิดชั้นลับกล่องไม้ได้ไม่เปิดชั้นลับเป็นความเสียใจสุดท้ายของพ่อถ้าวันหนึ่งเธอเปิดได้เผากระดาษบอกพ่อว่าข้างในมีอะไรสู้ต่อไปลูกชายชีวิตเธอจะมีอุปสรรคมากอย่ายอมแพ้ไม่ว่าเมื่อไหร่ได้ไหมหยดน้ำตาตกลงจดหมายฟางเฉินเหมือนเห็นพ่ออยู่ตรงหน้าทำการล่าสุดพ่อเขากำหมัดมีน้ำตาลูกจะพยายามมีชีวิตแน่นอนแน่นอนนานเขาเช็ดน้ำตาเก็บจดหมายอย่างระวังหัวใจปั่นป่วนที่แท้พ่อเคยเป็นนักวิญญาณ2 ดาวนักวิญญาณเป็นอาชีพสูงส่งสุดในโลกนี้ไม่มีอะไรเทียบพวกเขามีพลังวิญญาณเกินมนุษย์ใช้พลังวิญญาณลึกลับมากมายยังกลั่นยาวิญญาณให้นักรบไม่เหมือนยาคนธรรมดายาที่ฝึกต้องใช้สมบัติล้ำค่าหลายปีกลั่นออกมาสมบัติล้ำค่าเหล่านี้ในป่าเขาลึกนานวันดูดพลังวิญญาณและสิ่งเจือปนหลีกเลี่ยงไม่ได้จะกำจัดสิ่งเจือปนต้องใช้พลังวิญญาณแกร่งแยกออกดังนั้นนักวิญญาณเป็นทั้งยอดฝีมือลึกลับและนักกลั่นยาที่แทนไม่ได้ตระกูลฉินแห่งเมืองกูโจเป็นตระกูลกลั่นยาอันดับหนึ่งได้เพราะทุกชั่วรุ่นเจ้าตระกูลสืบทอดสมบัติประจำตระกูลฉินของที่เพิ่มพลังวิญญาณชั่วคราวระดับหลังเพิ่มประมาณนักวิญญาณฝึกหัดแม้แค่นั้น ทำให้ตระกูลฉินเป็นตระกูลใหญ่ในเมืองกูโจขยับเท้าทั้งเมืองกูโจต้องสั่นความแกร่งของนักวิญญาณชัดเจนฟางเฉิงปากแห้งเปิดไม้ไผ่ถ้าเขาเรียนรู้ได้นิดหน่อยเป็นนักวิญญาณ2 ดาวแบบพ่อไม่ใช่เรียกลมเรียกฝนได้เหรอในไม้ไผ่เป็นตัวอักษรบิดเบี้ยวแปลกฮ่าฮ่ามองแวบแรกไม่นับเป็นตัวอักษรและมองนานแล้วเวียนหัว วิชาวิญญาณไทอี้บทต้นผู้เขียนนักวิญญาณ8 ดาวเซียวเหยาจื้อจุน ผู้มีวิญญาณแกร่งถึงแยกแยะตัวอักษรคนโง่มองดวงจันทร์เบาหัวปวดหนัก นักวิญญาณแตกฝึกอย่างระวังฟางเฉิงถึงเข้าใจตัวอักษรด้านบนไม่ดูด้วยตาใช้วิญญาณรับรู้เขาแยกแยะได้แปลว่าวิญญาณสูงกว่าคนทั่วไปมีคุณสมบัตินักวิญญาณทำให้ฟางเฉิงดีใจ รีบดูต่อจนเริ่มปวดหัวมองบทที่เหลือไม่ได้ถึงหยุดเขานั่งขัดสมาธิหน้าหลุมเงียบๆย่อยสิ่งที่เห็น เหมือนฝึกคัมภีร์ฉิงเฟิงเขาเข้าใจเนื้อหาง่ายแค่ครึ่งวันตาลืมตาคาดหวังพอเพียงแค่ครึ่งวันก็ลืมตามอง2 ขวดน้ำฝึกปราณระดับกลางเขาดื่มขวดหนึ่ง มองดูขวด2ขวดที่มีน้ำยาฝึกปราณอยู่ตรงหน้าเมื่อยาน้ำฝึกปราณสุดยอดเข้าตัวปล่อยพลังวิญญาณเต็มเปี่ยมฟางเฉิงฝึกทันทีดูดพลังวิญญาณโลภไม่นานร่างเขาสั่นดีใจลืมตาทะลุฝึกปราณชั้น3น้ำฝึกปราณระดับกลางมีผลแบบนี้ไม่รู้ระดับสูงหรือสุดยอดจะเป็นไงเขาเติมหลุมหน้าหลุมไหว้หลุมพ่อแล้วกลับเมืองแต่ไม่กลับตระกูลหลิวเขาได้เติมหลุมที่หน้าหลุมฝังศพให้เต็มหอสมบัติเป็นร้านของตระกูลเฉินตระกูลกลั่นยาอันดับ2เมืองกูโจไม่โชคดีแบบตระกูลฉินมีสมบัติเพิ่มพลังวิญญาณกลั่นได้แค่ยาหยาบ คนอื่นไม่มีโชคดีอย่างตระกูลฉินฟางเฉิงมาถึงเปลี่ยนเป็นชุดคลุมดำหนาสวมหน้ากากเข้าร้านดูร้านคือเจ้าถิ่นหอสมบัตินอนเก้าอี้เกียจคร้าน ลูกค้าจะซื้ออะไรฟางเฉิงส่ายหัวคาบก้อนหินเล็กในปากทำให้เสียงไม่ชัดไม่ซื้อเจ้าถิ่นขี้เกียจมองฟางเฉิงแปลกแล้วเธอมีสมบัติล้ำค่าอยากขายนักรบโชคดีเจอสมุนไพรล้ำค่า ขายให้ร้านที่น่าเชื่อถือไม่แปลก ไม่ขายเจ้าถิ่นขมวดคิ้วที่นี่ขายไม่ซื้อไม่ขายมาทำอะไรก็ไม่มีใครขายนายจ้างได้ยินก็ขมวดคิ้ววางบนเคาน์เตอร์แลกของเจ้าถิ่นขมวดคิ้วสายตากวาดไป ตกที่น้ำฝึกปราณระดับกลางสะดุ้งเล็กตาแปลกลุกจากเก้าอี้รีบเดินมาเร็ว ตกใจนี่หรือน้ำฝึกปราณระดับกลาง10 ปีแล้วฉันเจอน้ำฝึกปราณระดับกลางอีกเขาตื่นเต้นมองฟางเฉิงด้วยความเคารพตะโกนยังงงอะไร รีบเอาน้ำชาให้ท่านชาดีที่สุด ฟางเฉิงงงเล็ก10 ปีก่อนหรือพ่อกลั่นน้ำฝึกปราณเขาหน้าเรียบชาไม่ต้องฉันอยากแลกวัสดุนี้ร้านท่านให้ได้เท่าไหร่ เขาหยิบปากกาบนเคาน์เตอร์เขียนวัสดุน้ำฝึกปราณเจ้าถิ่นตื่นเต้นขึ้นเสียงเต็มไปด้วยความเคารพยืดตัวตรงโค้งโดยไม่รู้ตัวท่านหรือเป็นนักทั้งเมืองกูโจนอกจากฉินฉางเซิงไม่มีใครต้องการวัสดุน้ำฝึกปราณนอกจากเขาเป็นนักวิญญาณเตรียมกลั่นน้ำฝึกปราณฟางเฉิงเสียงเย็นอยากรู้เหรอเจ้าถิ่นตกใจรีบตบปากตัวเองคนต่ำใต้ปากมากท่านโปรดยกโทษถ้าคนนี้เป็นนักวิญญาณจริง10 ชีวิตเขายังล่วงเกินไม่ได้พูดน้อยๆแลกได้เท่าไหร่ฟางเฉิงพูดเจ้าถิ่นรีบตามราคาตลาดน้ำฝึกปราณระดับกลางขวดละ10,000 ตำลึงวัสดุน้ำฝึกปราณ1,000 ตำลึงแลกได้10 ชุดสายตาหมุนเจ้าถิ่นถูมือพูดแต่ถ้าท่านมีน้ำฝึกปราณมากกว่านี้ขายฉันฉันให้ท่าน11 ชุดได้ฟางเฉิงจัดท่า10,000 ตำลึงน้ำฝึกปราณระดับล่างแค่ 5,000 ตำลึงต่อขวดระดับกลางราคา2 เท่าแต่คิดถึงผล2 เท่าระดับล่างเขาคลายใจ คิดนิดหน่อย ฟางเฉิงพยักหน้าได้เจ้าถิ่นดีใจสุดขีดรีบหยิบวัสดุ11 ชุดมาหน้าฟางเฉิงถูมือพูดไม่ปิดบังท่านพรุ่งนี้คืองานแสดงตระกูลกลั่นยาเมืองกูโจถ้าท่านมีน้ำฝึกปราณเหลือ ขายให้เราในงานได้ไหมให้ตระกูลเฉินได้หน้า มองสีหน้าเกือบอ้อนวอนฟางเฉิงพยักหน้าเล็กพยายามแล้วออกจากหอสมบัติยืนยันไม่มีคนตามไปที่ตรอกถอดชุดปลอมเดินกลับถนนสงบ เดินไม่กี่ก้าว ได้ยินเสียงเยาะโยโย โย นี่ใครนะ ลู่เจิงยิ้มเต็มหน้าขี่ม้า ข้างๆมีฉินฉางเซิง ทั้งคู่เห็นฟางเฉิงดึงบังเหียนหยุด ลู่เจิงมองหอสมบัติไม่ไกล หัวเราะเยาะหัวหน้าฉิน บางคนฝันกลางวัน อยากซื้อน้ำฝึกปราณระดับล่าง ฉินฉางเซิงเหล่ฟางเฉิง เฉยๆเมืองกูโจวนี้นอกจากตระกูลฉิน ที่อื่นไม่มีน้ำฝึกปราณ ขอน้ำฝึกปราณที่หอสมบัติ กลัวว่าขอผิดที่ ขอพวกเขายังไม่ดีเท่าขอคุณชายลู่ ลู่เจิงเยาะขอฉันให้น้ำฝึกปราณ ไม่ดีเท่าขอฉันปล่อยคู่มั่นเขา เฮอเฮอเขาตีม้าหัวเราะไป ฉินฉางเซิงเหล่ฟางเฉิง ดูถูกน้ำฝึกปราณอย่าคิด ฉันฉินฉางเซิงอยู่วันหนึ่ง เธอไม่มีวันได้น้ำฝึกปราณสักหยด พูดจบขี่ม้าตามไป ฟางเฉิงยักไหล่น้ำฝึกปราณระดับล่างหมาไม่เอา ไม่นานหอสมบัติมีบุคคลใหญ่มา คนตระกูลเฉินที่มีออร่า เข้ามาคึกคัก เจ้าถิ่นโค้งเอว ตื่นตระหนกคุณหนูใหญ่ เรื่องเป็นอย่างที่ฉันบอก คนตระกูลเฉินใบหน้าสวย รูปร่างสูง ตาเฉลียวฉลาดสาวสวย เธอคือคุณหนูใหญ่ตระกูลเฉินเฉินซือหลิน เธอส่งคนสืบตัวตนเขาไหม เฉินซือหลินถามตาคม เจ้าถิ่นตัวสั่น รีบว่าข้าจะกล้าได้ไง นักวิญญาณกลัวคนสอดแนม ทำให้เขาไม่พอใจ ไม่ใช่หายนะตระกูลเฉินเหรอ เฉินซือหลินสีหน้าผ่อนคลาย วางใจพูดว่าดีมาก เธอจัดการดี เฉินซื่อหลินหน้าเริ่มผ่อนคลาย ไม่มีที่ขาดตก ต่อไปเราจะเกาะนักวิญญาณนี้ได้ไหม ขึ้นอยู่กับอารมณ์เขา ถ้าเขาให้ น้ำฝึกปราณระดับกลางในงานแสดง เราจะดัง สู้ตระกูลฉินได้ นึกถึง100 ปีที่ถูกตระกูลฉินกด เฉินซื่อหลินอยากให้นักวิญญาณ ช่วยตระกูลเฉิน เปลี่ยนชะตาตระกูล ถึงจ่ายราคาไหนก็ยอม พูดถึงฟางเฉิงกลับคฤหาสน์ได้ยินคนในคฤหาสน์วุ่นวายหา รีบหาให้เจอ ขุด3 ฟุตก็ต้องหาหลิวหยูเสวียให้เจอ อะไรหลิวหยูเสวียหายฟางเฉิงใจวูบ สมองนึกถึงตอนเช้า เขาจากไปกระทันหัน หัวใจผุดความคิดไม่ดี สาวโง่นี่ คงไม่ไปหาสมบัติล้ำค่าให้ฉัน ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วยังไม่กลับ หรือเจออันตราย เขารีบวิ่งออกเมือง ไปเขาคลาวหมอกที่เดียวที่มีสมบัติล้ำค่า สาวงามหลิวอย่าดิ้น ไม่งั้นตกลงไปเละน่าเสียดาย ขอบหน้าผา มุ่งหน้าไปยังสถานที่เดียวที่มีพรสวรรค์เกิดขึ้น หัวเราะเยาะมองหลิวหยูเสวียที่จับเถาวัลย์ใต้หน้าผา เขาจับเถาวัลย์นาน มือทะลอกเป็นชั้น ฮ่าฮ่าเหนื่อยล้า หน้าซีด ร่างสั่น ใต้เท้าเขาคือหมอกกลิ้ง หน้าผาหมื่นจ้างไร้จุดสิ้นสุด ขึ้นมาเถอะ ความแค้นมีที่มานี่มีเจ้าของ เราแค่จับเธอ ไปทวงหนี้พนันจากลู่เจิง เราสาบานไม่ทำอะไรเธอ คำพูดเป็นแบบนี้ แต่สายตาโลภไม่เคย และจากร่างงามของหลิวหยูเสวีย ถ้าถูกจับจะเกิดอะไรชัดเจน หลิวหยูเสวียกัดฟันฝันไป หัวหน้าชายหมดความอดทน แสงพุ่งพูดว่าลากเขาขึ้น เขาไม่เชื่อหลิวหยูเสวียปล่อยมือฆ่าตัวตาย ชายสองคนที่เหลือ ดึงเถาวัลย์ขึ้นแรง หลิวหยูเสวียเห็นตัวเองถูกดึงขึ้น หัวใจเศร้า กัดฟันสงบเสี่ยวเฉิงขอโทษ ชาตินี้แต่งกับเธอไม่ได้มือเขาคลายจะกระโดดลงเหวหมื่นจ้างตอนนี้เสียงฝีเท้ารีบดังมาทันใดชายที่ดึงเถาวัลย์ถูกเตะตกหน้าผาหมื่นจ้างโดยไม่ทันตั้งตัวร่างมืดของเขาร้องโหยหวนตกลงหมอกหายไปชายสองคนที่เหลือโกรธ สู้กับผู้มา เร็วๆนี้มีคนร้องนอนพื้นชายสุดท้ายหวาดกลัวตะโกนกล้าฆ่าคนวังเลือดลอยเธอตายแน่ตายแน่ ชายสุดท้ายวิ่งตะโกนหลิวหยูเสวียใจสั่นใครมาสามคนวังเลือดลอยเมื่อกี้หนึ่งฝึกปราณชั้นสาม สองฝึกปราณชั้นสอง หัวโผล่ออกมาหลิวหยูเสวียตะลึงเสี่ยวเฉิงเขาไม่เชื่อเมื่อกี้เสี่ยวเฉิงขับไล่คนร้ายฟางเฉิงหน้าตึงดึงเขาขึ้นตบก้นเขาดังตะโกนใครให้เธอมาที่นี่หลิวหยูเสวียถูกตบโทษตัวเองก้มหน้ายกมือเปื้อนเลือดเงียบฝ่ามือมีสมุนไพรวิญญาณเต็มพลังอ่อนๆฉันแค่อยากช่วยเธอมองมือที่ถลอกแต่ไม่ยอมทิ้งสมุนไพรฟางเฉิงเจ็บใจกอดเขาแน่น สงสารเธอคือคนสำคัญที่สุดของฉันถ้าเธอจากฉันไป โลกนี้ไม่มีคนให้ฉันห่วงอีกได้ยินคำตำหนิหลิวหยูเสวียรู้สึกหวานราวกินน้ำผึ้งหวานอย่างไม่เคยพิงอกกว้างรู้สึกปลอดภัยอย่างไม่เคยร่างกายผ่อนคลายเขาหลับไปด้วยความเหนื่อยฟางเฉิงไม่อยากปลุกมองศพวังเลือดลอยบนพื้นหัวใจเคลื่อนค้นตัว ไม่นานเจอป้ายดีใจป้ายวังเลือดลอยคฤหาสน์เมืองออกคำสั่งรางวัลฆ่าคนวังเลือดลอยหนึ่งคนเข้าสวิญญาณคฤหาสน์เมืองฝึกได้ครั้งหนึ่งหลายคนทะลุที่นั่นเขาเก็บป้าย มองรอบฮ่าฮ่าตอนนี้มืดสนิทมองทางลงเขาไม่ชัดหาถ้ำปลอดภัยพาหลิวหยูเสวียพักค้างคืนเฝ้าเขา ฟางเฉิงไม่ว่างหยิบวัสดุน้ำฝึกปราณจากหอสมบัติลองกลั่นน้ำฝึกปราณวันรุ่งขึ้นฟางเฉิงมองกองขี้เถ้าบนพื้นเสียดายเสียวัสดุ3ชุดแต่สายตาหมุนข้างๆมีน้ำวิญญาณ8ขวดน้ำฝึกปราณระดับสูง7ขวดน้ำฝึกปราณสุดยอด1ขวดดูเหมือนฉันมีพรสวรรค์กว่าพ่อกลั่นน้ำฝึกปราณระดับสูงได้แล้วและถ้าสภาพดีสุดกลั่นน้ำฝึกปราณสุดยอดได้เมื่อชำนาญอัตราสำเร็จน้ำฝึกปราณสุดยอดจะสูงขึ้นเขารีบหยิบน้ำฝึกปราณสุดยอดดื่มพลังยาน่าตกใจปล่อยพลังวิญญาณ10เท่าน้ำฝึกปราณระดับล่างทำให้ฟางเฉิงตัวบวมเหมือนลูกโป่งเขานั่งขัดสมาธิฝึกย่อยพลังวิญญาณเร็ว1ชั่วโมงต่อมาฝึกปราณชั้น4และใกล้ชั้น5ฟางเฉิงตกใจเงียบหลิวยูหยานจากฝึกปราณชั้น3ถึง4ดื่มน้ำฝึกปราณระดับล่างทุกวันใช้เวลา10วันเต็มเขาแค่ขวดน้ำฝึกปราณสุดยอดก็สำเร็จผลน้ำฝึกปราณสุดยอดเหลือเชื่อรู้สึกถึงความแกร่งฝึกปราณชั้น4เขามองหน้าแสนสวยที่หลับข้างฮ่าฮ่ายิ้มบางอยู่เสวียครั้งนี้ฉันปกป้องเธอได้พร้อมกันนั้นคฤหาสน์หลิวลู่เจอเหงื่อท่วมสีหน้าแย่เขาตาเหม่อมองหน้า ขวดน้ำฝึกปราณว่าง พูดว่าทำไมเป็นแบบนี้ฉันดื่มหมดแล้วทำไมยังไม่ทะลุหวังอิงเฟิงข้างๆงงไม่น่าจะเป็นรากวิญญาณ9ชั้นบวกน้ำฝึกปราณระดับล่าง10ขวดหมูยังต้องทะลุลู่เจิงไม่ขยับเขาปลอบเจิงเอ๋อรีบร้อนไม่ถึงหรือเธอใจร้อนทะลุเลยกระทบจิตยังไงเธอก็ไม่แพ้ฟางเฉิงของเสียนั้นไม่มีรากวิญญาณไม่มีน้ำฝึกปราณทะลุยิ่งเป็นไปไม่ได้ พวกเธอแค่เสมอ ได้ยินลู่เจิงถอนหายใจดูถูกเขาจะเทียบฉันได้ฉันไม่ทะลุแค่ชั่วคราวเขาจะไม่มีวันทะลุไปงานตัดสินที่คฤหาสน์หลิวฟางเฉิงกับหลิวหยูเสวียกลับมาในแสงเช้าเซียวเฉิงหลิวหยูเสวียมองประตูตระกูลหลิวแต่ไม่กล้าก้าวเข้าเพราะนี่คือการแข่งที่แพ้แน่ผลคือเธอต้องแต่งกับลู่เจิงมองฟางเฉิงข้างหน้าหัวใจหนักอึ้งกัดปากพูดว่าเธอแพ้ก็ไม่เป็นไรอย่าโทษตัวเอง ฉันไม่โทษเธอรู้ไหมหลายวันนี้ เขามองฟางเฉิงเป็นสามีถ้าเขาแพ้จริง เธอไม่ยอมแต่งกับลู่เจิงมากสุดตายอีกครั้งเหมือนรู้สึกถึงจิตใจเขาฟางเฉิงจับมือเขาสงบฉันบอกจะปกป้องเธอตอนนี้และต่อไปก็เช่นกันผู้จบจูงมือเขาเข้าประตูคฤหาสน์หลิว10 ปีอยู่ใต้ชายคาคนอื่นวันหนึ่งโบยบินสู่เมฆฟางเฉิงอยากเผชิญสายตาคนตระกูลหลิวเขาจะพิสูจน์ว่าไม่ใช่ของเสียฟางเฉิงคู่ควรกับหลิวหยูเสวียการกลับมาของทั้งคู่ทำให้ตระกูลตื่นตระหนกหลิวเจิ้งหยานรีบพาคนวิ่งมาด่าทันทีหลิวหยูเสวียเธอตายไปไหน อยากให้เราตกใจตายเหรอเจอความโกรธพ่อหลิวหยูเสวียสีหน้าเศร้าพ่อห่วงความปลอดภัยฉันหรือห่วงทำให้ลู่เจิงไม่สมหวังทำให้ตระกูลเสียที่พึ่งถ้าแบบแรก พ่อไม่ต้องห่วง ตระกูลหลิวมีฉันหรือไม่ก็เหมือนกันมีน้องสาวก็พอหลิวเจิ้งหยานที่โกรธจัดเงียบการมีอยู่ของหลิวหยูหยานทำให้หลิวหยูเสวียถูกละเลยยังถูกหวังอิงเฟิงรังแกเงียบเขาดีใจพูดว่ากลับมาก็ดีเห็นฟางเฉิงจับมือเขาขมวดคิ้วพูดว่าฟางเฉิงพ่อไม่ต้องกังวลเลยฟางเฉิงสงบเขียนสองคำยังได้หลิวเจิ้งหยานมองสองคำนั้นสีหน้าซับซ้อน เขาคาดหวังอะไรจากฟางเฉิงแต่ก็รู้ว่าไม่มีน้ำฝึกปราณการฝึกคงยากหลิวหยูเสวียยืนข้างหัวใจเต้นแรงรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนไม่ว่าแพ้หรือชนะเธอจะอยู่กับฟางเฉิง